แล้วในครั้งก่อน และในวันนี้ผมก็จะมาแสดงจุดยืนเพื่อสนับสนุนการปกป้องทะเลไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาตรา หกสิบเก้า ตามข้อความฉบับเดิมบอกว่าห้ามใช้อวนล้อมจับที่มีขนาดช่องตาเล็กกว่า สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับทำประมงในเวลากลางคืน แต่การแก้ไขที่ถกเถียงกันล่าสุดที่มาจากฝั่งสภาผู้แทนนั้นจะให้เปลี่ยนให้สามารถใช้อวนล้อมจับปลาตอนกลางคืนได้นะครับถ้าเกิดใช้ห่างจากชายฝั่ง สิบสอง ไมล์ทะเลรวมถึงสามารถใช้เป็นอวนตาถี่ที่ที่มีช่องตาข่ายที่เล็กกว่า สองจุดห้า เซนติเมตรได้อีกด้วยนะครับทั้งชาวบ้านนักวิชาการและภาคประชาสังคมหลายภาคส่วนก็เลยออกมาคัดค้านว่าการแก้ไขมาตรา หกสิบเก้า นี้นะครับจะเป็นอันตรายอย่างร้ายแรงต่อน่านน้ำทะเลไทยซึ่งจากที่ผมศึกษาดูแล้วนะครับก็เห็นสองประเด็นปัญหาอันน่าเป็นห่วงที่จะเกิดขึ้นกับประเทศเราในการแก้ไขครั้งนี้นะครับประเด็นแรกนะครับก็คือประเทศไทยก็จะต้องเจอกับการลดลงของประชากรสัตว์น้ำอย่างมหาศาลเลยเพราะว่าการแก้ไขครั้งนี้เนี่ยจะเปิดช่องให้ลูกสัตว์น้ำถูกจับได้ง่ายขึ้นครับจากการที่มีการลดขนาดตาข่ายให้เล็กลงหรือทำให้เป็นอวนตาถี่นะครับ อันนี้เป็นอวนตาถี่ขนาด ศูนย์จุดหก เซนติเมตรนะครับเมื่อกี้ที่ท่านกรรมการบอกว่าอวนขนาดเล็กนะครับกุ้งเคยเนี่ยคงรอดคงคงไม่สามารถมาติดในอวนนี้ได้นี่ฮะใครที่สงสัยมาดูที่ผมได้นะครับผมจะบอกว่าอวนตาถี่ขนาดนี้นี่ยุงยังบินลอดผ่านไม่ได้เลยนะครับใครสงสัยว่าลูกสัตว์น้ำวัยอ่อนจะสามารถผ่านอวนตาถี่กว่า สองจุดห้า เซนติเมตรได้ไหมผมมีตัวอย่างมาให้ทุกท่านดูในวันนี้นะครับมาดูที่นี่ได้นะครับจะได้หายสงสัยกันนอกจากการอนุญาตให้ใช้อวนตาถี่แล้วนะครับอวนล้อมนะครับที่เป็นเครื่องมือการประมงที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงอย่างที่ท่านเห็นในภาพนะครับ ผมอนุญาตโชว์ภาพให้ทุกท่านเห็นนะครับ อวนล้อมเนี่ยเป็นเป็นเครื่องมือประมงที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงมากนะครับศักยภาพของอวนล้อมนั้นมากกว่าอวนครอบหรือว่าอวนช้อนยกมากอ้างอิงจากตัวเลขสถิติของเรือประมงไทยปี หกสิบเจ็ด นะครับจากกรมประมงจะเห็นได้ชัดว่าเรือที่ใช้อวนล้อมจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลำนะครับสามารถจับปลากระตักได้ หกหมื่นแปดพัน ตันในขณะที่อวนครอบ ต้องใช้จำนวนเรือมากกว่าถึงสามเท่านะครับถึงจะจับปลากระตักได้ในจำนวนที่ใกล้เคียงกันนี่ไม่ต้องพูดถึงเรือที่ใช้อวนช้อนยกนะฮะประสิทธิภาพห่างกันแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนี่ก็ยังไม่ได้รวมถึงจำนวนพวกปลาเป็ดหรือสัตว์น้ำใบอ่อนจำนวนมหาศาลนะครับที่ต้องติดร่างแหโดนจับมากับอวนตาถี่กับเขาด้วยนะครับ อันนี้เป็นภาพของการ จับสัตว์น้ำนะครับโดยใช้อวนล้อมจับในเวลากลางคืนโดยใช้ไฟล่อเห็นขนาดของอวนล้อมจับเวลากลางคืนไหมฮะอันนี้เขาล้อมทีเขาล้อมกันแบบระยะระยะ สองถึงสาม กิโลเลยนะครับอดคิดไม่ได้เลยนะฮะว่าถ้าหากการแก้ไขครั้งนี้ผ่านนะครับลูกสัตว์น้ำจำนวนมหาศาลจะต้องถูกจับไปนะฮะแทนที่เราจะรอให้พวกเขาเติบโตเต็มวัยนะครับซึ่งจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่าและยังให้โอกาสเขาไปเติบโตนะครับเพิ่มจำนวนประชากรสัตว์น้ำในอนาคตได้อีกด้วยนะครับ สไลด์ที่ท่านเห็นต่อไปเนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะครับของ ความเสื่อมถอยของทรัพยากรในท้องทะเลไทยนะครับ การจับปลาเกินขนาดเนี่ยทำให้จำนวนประชากรปลาทูในอ่าวไทยลดลงอย่างมากนะครับเราเคยจับปลาทูได้เป็นแสนตันต่อปีนะครับแต่ปัจจุบันนี้ปลาทูที่พวกท่านทานกันนะครับสิบตัวเนี่ยจับได้ในอ่าวไทยแค่ตัวเดียวนะครับอีกเก้าตัวนี่คือต้องนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน